<coughs> มันเคยเป็นรถที่ใช้งานในเมือง ยุคที่รุ่งเรืองของมันนี่ เป็นยุคที่น้ำมันเบนซินลิตรละ 10 กว่าบาท ตั้งแต่ 2535 ก็ได้ถือกำเนิดเจ้าเทน่า RS คันนี้ขึ้นมา ตลอดระยะเวลา 30 ปีได้รับใช้เจ้านายมามากมายหลายต่อหลายคน โดยผ่านการมีเจ้าของมาแล้วประมาณ 20 มือ ผ่านการมีเจ้าของมาแล้วประมาณ 20 มือ อะไหล่และชิ้นส่วนที่มีรับบทหนักที่สุดในเจ้าเทน่าคันนี้ ก็เห็นจะเป็นเบาะ หรือว่าอานเนี่ยนะฮะ ที่มันจะคอยทำหน้าที่รับหลืบดากอันเหม็นอับแล้วก็เปียกชื้นของเจ้านายมันมาหลายต่อหลายหลืบดาก บางคนก็ขี้ไม่ล้าง ตูดก็ขึ้นมาเอาหลืบดากง่ามดากทับเข้าไปที่อานของมัน ถ้าเป็นคนก็มันคงจะกลั้นใจตายเลยทีเดียว จากอดีตจนถึงปัจจุบัน มันก็ยังคงทำหน้าที่ของมันโดยมิได้ขาดตกบกพร่อง โดยการที่พาหำอันโสโครก และหลืบดากอันเหม็นอับและเปียกชื้นของผม เข้าไปที่ไร่ที่สวนนา โดยมิขาดตกบกพร่อง ต้องขอบคุณเจ้าเทน่า RS คันนี้ที่ทำให้ผมมีวันนี้ นับเป็นเวลายาวนานที่เจ้าเทน่า RS คันนี้ ได้โลดแล่นบนถนนลูกรัง หรือว่าทางลาดยางมะตอย สุดท้าย ท้ายนี้ฝากถึงวัยรุ่นเวฟไอ ถ้าหากคิดจะแซงคุณปู่คันนี้ ก็ต้องบิดให้แรงหน่อย บิดให้แรงกว่า 120 ฝากไว้เวฟไอทั้งหลาย อย่ามาซ่ากับคุณปู่เทน่า <laughs>